รายการโหนสยาม
วันนี้เช่นเคยครับอาจารย์อ้นสิบแต้มมาแล้ว อาจารย์อ้นสิบแต้มหมอดูตาทิพย์ก็ฝากเอาไว้นิดนึงถ้าเผื่อว่าจะฝากคำถามเรื่องของโชคชะตาราศีที่อยากจะสะเดาะเกาะเกี่ยวไปถึงอาจารย์อ้นสิบแต้มว่าเอ้าว่าให้ฟังหน่อยเกิดวันเดือนปีอย่างนี้หัวตกฟากอย่างเงี้ยฝากไปถึงอาจารย์อ้นว่างั้นเถอะก็สามารถที่จะติดต่อและเชื่อมโยงมายังอาจารย์อ้นสิบแต้มของเราได้ เราจะมีหมายเลขโทรศัพท์เป็นตัววิ่ง ฝากไปถึงอาจารย์อ้นสิบแต้มหมอดูตาทิพย์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับเอาล่ะถึงเวลาแล้วอาจารย์อ้นสิบแต้มครับมาแล้วพบกับอาจารย์อ้นสิบแต้มหมอดูตาทิพย์จากรายการโหนสยามครับ
รายการโหนสยาม รายการโหนสยาม
ครับสวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อ้นสิบแต้มเช่นเคยครับกับรายการโหนสยามนะครับวันนี้ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับพอดีวันนี้อาจารย์อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาทำบุญจิตอาสานะครับ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านจากฝั่งคิงโรมันนะครับ เป็นสปป.ลาวนะครับ จะมาหาครรลองชีวิตนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ลองดูก่อนว่า
ฮัลโหลครับ
จะได้ใช้หรือเปล่า
ได้ยินไหมครับ
โดยได้ยินฟังอยู่อาจารย์
จะทำต่อไป
ฟังอยู่นะครับ
ถ้าไม่ได้ใช้
เรื่องที่ควรระวังก็คือคำพูดเรานะครับคำพูดเรา
ทั้งสองอ่ะ
ครับเวลาเราขอความช่วยเหลือหรือจะพูดจะอะไรเราขอให้คิดรอบคอบหน่อยนะครับเพราะว่า
ก่อน
ดาว
กับ
ครับ
ก่อนไม้กับหมู่สิว่าอย่างให้คิดก่อนมันบอก
ใช่ครับใช่ครับคิดให้รอบคอบหน่อยเพราะคำพูดเราให้คุณทวีคูณให้โทษทวีคูณนะตอนนี้ครับ
เออถ้าปากเขาว่าไปทางที่แบบอันนั้นก็โอเคเป็นบ่ถ้าแบบ
ใช่
ผมอะ
โอเคแบบนี้ ตกลงกัน บ่ว่าผู้ใดสิผิดหรือว่าไผสิถูกเด้อเพราะว่าเวลาทะเลาะกันนะมันบ่ฮู้อยู่แล้วไผผิดไผถูกไผก็คือตัวเองถูกหมดแม่นบ่
หาก็ผิดกันอาจารย์
ต่างคนต่างขอโทษกันจบ มาขอโทษกันสิผิดกันแล้วล่ะมาขอโทษกันกูขอโทษมึงเด้อมึงขอโทษกูจบ
คืออาจารย์บอกเลย อันแบบ
อีหลีเมื่อ
ระวังคำเว่าอาจารย์
อาจารย์
ใช่ครับใช่
ผิดกัน ทะเลาะกันเมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นคนยอมขอโทษมันก่อนมันเงียบ
อืม
คือเวลาที่แบบผิดกันแล้วแบบไม้จะบ่ปากแต่ว่าหมู่ไม้มันจะเป็นคนแบบตรงๆเลยใช่นะ
ครับครับ
เพื่อนั้นก็ซัดกันไปยกนึงแล้วก็หาก็มารู้หาก็มาแซดน้ำกันเมื่อวานเนี่ย
มันต้องมีอยู่แล้วว่าต้องผิดกันมันดูมีแต่ว่าสิถูกกันตลอดเวลา
หมู่ไม้นี่คือหัวสมองเขาเลขห้าเขาเด่นเลขห้าหัวสมองเขาเด่น ความคิดเขาก็นอกกรอบเหมือนกันครับ เวลาเขาคิด
เฮามิดไปก่อนมิดไปโดนเติบแล้วไม้ก็คิดว่ามันจะบ่แซนหาไม้แล้วแล้วมันก็แซนมาขอโทษไม้แล้วก็แบบกลับมาร่วมกันแล้วก็กลับมาร่วม
ครับ อืม
ขอดู
กันมื้อนี้แล้วก็ปรึกษากันเลยเรื่องการขายเครื่อง
ตามใน TikTok
อืมก็คือตอนนี้ก็อยู่กันสองคนนะครับ
โดยเพราะว่า บ่สามารถไว้ใจคนอื่นได้แล้วนะแบบมีแต่สองคนที่แบบเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ไม่มีใครกล้าคบ
ดีแล้วครับ เพื่อนเรา
บ่มีใครคบเลยอาจารย์
<laughs> เพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันแล้วก็เป็นที่ปรึกษากันอยู่ด้วยกันผ่านร้อนผ่านหนาวก็จะเข้าใจกันที่สุดครับ
ติดตาม
อ๋อเพราะว่าเป็นอีหยังก็มีแต่แบบเจออีหยังก็มีแต่สองคน
คิดว่า
ครับ
จะเอาตรงนี้มาทำรายได้ให้มันมีประโยชน์
แต่ถามว่าผิดกันผิดกันตลอดเลยแต่ เรื่องที่อาจารย์เตือนแม่นเรื่องคำเว้าแล้วก็เรื่องผู้ชายแต่เรื่องผู้ชายตัดไปเลยแต่ถ้าเถียงกันนี้ตลอ
รายการโหนสยาม
ดเลย
ที่จะสังเกตจะเห็นผู้คนสนใจในการตกแต่ง
ครับ ต่างคนก็ต่างเดี๋ยวได้เจอคนเกื้อหนุนที่ดีอยู่แล้วครับเพราะแต่ดวงแต่ละคนมีเสน่ห์ประเภทตรงข้าม
ค่ะแบบมีโอกาสหลายๆกะ ที่ไปหาอาจารย์เลยแบบไปหาอาจารย์อยู่ตรงอาจารย์อยู่ไสเกาะ
ให้ข้ามมาทักมาได้ครับทักมาได้
พอมื้ออื่น ไม้กับหมู่ไม้ว่าจะไปเชียงแสนไปที่ว่ามันมีวัดที่เป็นพระเวสสุวรรณไม้กับหมู่ว่าจะแบบ จะไปลองไหว้เบิ่งก่อนแล้วก็แบบมีเวลาหลายๆก็เริ่มเฮ็ดธุรกิจอย่างลงตัวก็จะไปหาอาจารย์โดยตรงเลย
ครับ ครับขอพรด้วยนะครับถ้าไปไหว้ขอพรด้วยนะครับ
อ๋อ
ขอพรให้ธุรกิจ ประสบความสำเร็จ
เอามาสิ ขอพร ภาวนาเข้ากัน
เออแต่ว่าอาจารย์ดูแล้ว
บ่ให้ดวงของอันนั้น สองคนเขาให้มันเข้ากันให้มันค้าขาย
เสริมบารมีครับขอพรท้าวเวสสุวรรณที่เราข้ามมา
ที่ค้าขายดีไว้
เราไปไหว้ครับ
อ๋อ
การค้าขายความไปดี
เลย
แต่มึงต้องท่องนะโมสามจบให้เป็น
ครับ
มื้ออื่นไม้จะไปจะให้หมู่สอนแล้วจะให้อันที่ท่องแบบอาจารย์บอก ลองมึงไปขอพร
เวลากูพาคนอะไรนั้นเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
อืมใช่เราต้องขอพรทั้งคู่นะ อืม
ก็
ขอเลย อาจารย์แบบที่เขาเจ้าซักใส่มืออันการเงินแบบเป็นงานนั่นที่ว่าอยู่มือเรียนอันแบบตัวนี้นะอาจารย์เรียนมือเลยนะมันเขาเจ้าฮ้องว่าอย่างแบบ
สารเพื่อ
ก็
ที่ไม้อันที่อาจารย์ตัวนั้นที่ติดต่อที่ไม้เคยบอกให้อาจารย์ฟังว่าเราลงเป็นแบบน้ำมันค่ะนะ
ครับครับครับ
เป็นซักเส้นสีแดงคล้ายๆคือซักลายนะอาจารย์
ครับเขาเรียก
เป็นคล้ายๆคืออย่างอยู่ขอบฝ่ามือ
อืม
อาจารย์ก็เฮ็ดว่ะ
พอรู้ครับพอรู้
อ๋อ พอถ้ามีโอกาสไม้ก็มัวจะไปซักเป็นมือคนละข้างเลยแบบพออยู่จังไหนก็ยุ่งกันก็ต้องไปนำกันนะจะลองไปอันนั้นเพราะว่าอยู่นี่กะคนเห็นหลายแล้วมันก็โอเคอยู่สินะ
ครับผม
แล้วก็จะไปให้อาจารย์เบิ่งอหย่างให้ละเอียดเลยแล้วก็จะไปเฮ็ดคือเว้าหั่นแหละ
ยินดีครับยินดีครับ
อยู่สำนักอาจารย์มีแบบใดเดี๋ยวก็ มาเลย มาเลย
มันมีหลายๆอย่างครับมีหลายๆอย่างถ้ามีโอกาสนะตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไปหาเครื่องมงคลเครื่องรางไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
เออคือไงแต่ว่าถ้าไม้กับหมู่ไม้แบบของไม้ไม้ฮู้แล้วว่าบูชาแต่ของหมู่ไม้เป็นพระพิฆเนศ ถ้าเราลิ้นอันใส่ท้าวเวสสุวรรณน่ะมันก็โอเคแม่นบ่อาจารย์เพราะว่าเราก็ บูชาอันนี้อยู่แล้วหั่นน่ะ
ครับใช่ครับ ความชอบ
เดี๋ยวสิลองเฮ็ดคืออา
รายการโหนสยาม
จารย์เว้า
อยู่ที่ความชอบและศรัทธาครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบันดลใจให้เราครับ
โอ้ แม่นเพราะว่าจุไม้ ส่วนหลายแม่นอยู่พี่เขาเจ้ามันอยู่วัดตัวที่ไม้ว่ามื้อที่ไม้ลงมาจากปุ๊บแล้วออกไปก็ไปถวายน้ำกับพระเวสสุวรรณแล้วก่อน
ครับ
เทียนอหย่างที่เขาเจ้าเฮ็ดหั่นแหละเพราะว่าอยู่หั่นมันเริ่มมีแล้วหั่นน่ะ
จุดเทียนพลังชีวิตบ้างอะไรบ้างมันก็เสริมไว้อยู่แล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในมุมในเกณฑ์ที่ดีในทางที่ดีครับการบูชาหรือการไหว้อะไรต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็ช่วยเสริมกำลังใจและ มิแต่ ทำให้เราสบายใจครับบางเรื่องที่เราทุกข์ใจหรือกลุ้มใจมันก็เบาบางลงได้ จากความรู้สึกที่เราได้กระทำ ครับ
เลยสิลองเบิ่ง แล้วก็สิลองปรับกันเว้ากันเบิ่ง
ครับธุรกิจนี่เราขอให้เราได้เริ่มต้นเราทำแล้วเราปังแน่นอน ดวงในอนาคตที่มันรออยู่เนี่ย
อ๋อ ดวงทรงกันอยู่แล้วแม่นบ่อาจารย์
ใช่ มหาผู้มหาทรัพย์มารอเราอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ทำ ก็ ผ่านดวงที่มันขึ้นไปเปล่าๆครับ
อ๋อลองเฮ็ดลองผิดลองถูกไปก่อนบ่
ลองถูกแล้วแหละครับตอนนี้จะไม่ผิดแล้วครับเดี๋ยว ลองไปเราแค่ใช้เวลาเรานิดหน่อยเวลาเหนื่อยนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ ความหมายคือไม้กับหมู่ต้องเริ่มต้นที่แบบไปเรื่อยๆแล้วแบบจะดีไปเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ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 
ต้องพยายามพัฒนา
ใช่ครับเหมือนเดินขึ้นบันไดขั้น
อ๋อ
เฮ็ดแล้วล้มเหลวล้มเหลวแล้วเราสิหยุดเลยบ่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนา
บันไดครับ เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์ครับเราต้องขึ้นขั้นบันได
นั่นแหละคือธุรกิจ
โดย
ถ้าขึ้นลิฟต์
อาจารย์ว่ามาเลย
การตลาด
ถ้าขึ้นลิฟต์มันจะไว อาจลิฟต์ค้างได้ แต่เราขึ้นขั้นบันไดเราค่อยๆก้าวไป เราก็ไปสุดทางอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ฉันมีเงินในบัญชี
อ๋อ
การเงินสดเขามีเงิน500
พอเห็นภาพไหมครับ
เคยเห็นอยู่
เข้าใจนะครับ
โดยเข้าใจหลายหลายอย่างที่อาจารย์เอามาอยู่กะมันก็ตรงอยู่ ตรงเกือบทุกอันเลยแหละ
ครับ นี่แหละได้ครรลองชีวิตแนวทางชีวิตแล้วก็จะไปทำธุรกิจส่วนตัวได้ดีแล้วก็จะมั่นใจมีความมั่นใจ มีความกล้ามีความ กล้าหาญมีความกระตือรือร้นทุกอย่างทุกสิ่งต้องมีองค์ประกอบรวม ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
เพราะว่าไม้กับหมู่ไม้ก็คือเว้าให้อาจารย์ฟังเลยมันก็ตรงเลยแต่จะมักผิดกันน้อยกันละกะแต่ว่าเรื่องอันที่อาจารย์บอกมันจะโบบาแต่
ครับ
คุณจะให้ฉันไปตอนนี้เลยหรือเปล่า
เกือบเกือบฆ่ากันเท่านึงละอาจารย์
รายการโหนสยาม
ตอนนี้คุณสะดวก
เดี๋ยวดีลงแน่นอนครับ
อ๋อถ้าตกลงกันล้มกันดีๆมันก็ดีแม่นบ่
ลงตัว ครับ เดี๋ยวจะเพลินเดี๋ยวจะเพลินถ้าได้ขายของหรืออะไรเดี๋ยวจะเพลินงานเพลินเงิน
แล้วแต่เขาจะ
เห็นเงินแล้วก็จะเพลินกันแล้วเพื่อนกัน
ด้วยเดี๋ยวเพิ่น
คิดได้ถามว่าเออดวงมันได้บ่ได้ดอกบ่
ไอ้แต่ว่าเดี๋ยวสิลองคืออาจารย์หมงหันแหละหลายๆอย่างลองขายเบิ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะนาน
ดีกว่าไม่ได้เริ่มต้นครับคนที่เริ่มต้นเนี่ยคือ เศรษฐีในอนาคตแล้วครับ เรารู้จักสร้างรู้จักทำรู้จักกล้านะ
อ๋อ
การพบกันไม่ว่าจะเร็วหรือช้า
ครับ
เดี๋ยวไม้ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆอย่าง
มันไม่ เราโตแล้ว
ลองอันนี้ก่อนลองผิดลองถูกไปก่อน
เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ
เราต้องรู้จัก
อาจารย์ที่เบิ่งตัวให้คนอื่นต่อแล้วบ่เพราะว่าไม้สิได้วางให้ละ เรื่องเคสอหย่างเดี๋ยวไม้อั่นส่งให้ข้อมูลทางรายละเอียด
ครับผมครับครับครับ
ทาง Messenger
โอเคครับ
โอเค
ครับผม
ขอบใจอาจารย์
ครับผมยินดีครับ
โดยสบายดี
ครับ สบายดี โตย
โอเคเลย
ครับ ครับก็ได้ดูดวงสาวปปลาวนะครับเพื่อนรักร่วมธุรกิจกันนะครับก็ เสร็จสิ้นไปได้ดีครับก็ได้แนวทางครรลองชีวิตหลากหลายครับการลงทุนการค้าขายอาชีพ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน สำคัญที่สุดครับ ครับวันนี้ผมอาจารย์อ้น10แต้ม การันตีก็ได้ ทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ที่มี เรื่องราวทุกข์ใจหรืออยากปรึกษาแนวทางนะครับ ก็ปรึกษาและคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ยินดีตอบให้ทุกๆคนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยินดีตอบทุกๆคนนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ